สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel นายทารอตพยากรณ์ by kru.A ค่ะ วันนี้ครูเอปัทมพรนะคะ นักพยากรณ์อ่านไพ่ทาโร่อยู่กับคุณแม่นะคะ คุณแม่ของครูเอวันนี้ในวันที่ 1 มกราคม 2565 เดี๋ยวครูเอจะมาทำมูเตลูนะคะกราบขอขมากับคุณแม่นะคะ เพื่อที่จะ ได้รับการปลดล็อกนะคะว่าชีวิตเราอาจจะติดติดขัดขัดบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะยังไม่สมหวังอะไร มากนักนะคะ ชีวิตอาจจะไม่เจริญรุ่งเรืองเท่าที่เรา คาดหวังมากนักนะคะ วันนี้จะมาขอ อภัยนะคะกราบขอขมาของคุณแม่กับคุณแม่เพื่อให้คุณแม่ได้ช่วยปลดล็อกชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นการแสดงความกตัญญูนะคะ อย่างน้อยคุณแม่ก็จะได้แบบว่า ลูกนานๆทีได้มาทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่จริงๆก็เป็นธรรมเนียมโบราณนะคะที่ลูกหลานบริวารต่างๆ จะมากราบไหว้จะมากราบขอพรกราบขอขมาในวันปีใหม่นะคะ วันนี้ครูเอก็ถือโอกาสได้มากราบขอขมาคุณแม่ด้วยนะคะกราบขอพรคุณแม่ด้วย แล้วก็เป็นการสาธิตนะคะ ในเรื่องของคำพูดก็ดีนะคะ ทั้งตัวครูเอเองที่คนที่เป็นลูกได้มาพูดกับขอขมากับคุณแม่ แล้วคำพูดของคุณแม่เองนะคะ ที่จะพูดแนวทางอย่างไรเพื่อที่จะได้เป็นการปลดล็อกนะคะ ให้กับลูกหลานที่มากราบขอขมาเป็นการอโหสิกรรมกันนะคะชีวิตจะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปค่ะเอาละค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นพิธีการนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นพิธีอะไรมากมายนะ แล้วแต่ตามความสะดวกนะคะ อย่างเดี๋ยวครูเอเนี่ย เป็นคนภาคเหนือนะคะ ก็จะใช้กำเมืองเนาะจะใช้กำเมืองในการอู้ขอขมานะคะ ถ้าคำไหนไม่เข้าใจยังไงก็เม้นเข้ามานะคะ ถามได้ค่ะเอาละค่ะ ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อยากจะ ทำในสิ่งที่ดีๆ ต่อบุพการีต่อคุณพ่อคุณแม่นะคะ เป็นการปลดล็อกดวงชะตาที่มันติดขัดให้สมหวังในปี 2565 นี้ค่ะ เราไปดูกันเลยนะคะ <laughs> วันนี้วันดีปีใหม่ เอจะมากราบขอขมาแม่เนาะว่า อีหยังก็ตามตีเอเกยได้ ล่วงเกินแม่เอาไว้บ่ว่าจะตั้งใจหรือบ่จังตั้งใจก็ดีเนาะกะ วันเนี้ยนะคะเป็นวันที่เริ่มต้นของปีใหม่ 2565 ชีวิตที่ผ่านมาอาจจะล้มลุกคลุกคลานหลาย ๆ อย่าง แต่กะดีขึ้นดีขึ้นมาเรื่อยๆกะตั้งแต่แม่ฮื้อ ฮื้อพรเนาะทุกครั้งตีได้กลับบ้านทุกครั้งที่โทรอู้กันแม่ก็จะฮื้อพรอยู่ตลอดแล้วสวดมนต์ไหว้พระก็จะอธิษฐานพรฮื้อลูกๆได้ทำมาค้าขึ้นมีเงินทองไหลมาเทมาฮื้อมีชีวิตสุขสบายกะชีวิตเอกก็ดีขึ้นหลายๆอย่างหน้าที่การงานกะก้าวหน้าไปตามความสามารถแต่ว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆมันก็เกิดขึ้นเป็นของธรรมดานั่นแหละแต่มันก็จะคลี่คลายไปเรื่อยๆแล้วก็การงานทุกวันเนี่ยก็แฮปปี้มีความสุขดีแล้วก็ได้บอกบุญต่อๆไปในการทำ YouTube ทำนายดวงต่างๆก็จะบอกให้เขาเนี่ยฮื้อมา นึกถึงบุพการีโดยเฉพาะแม่ฮื้อมา กราบขอขมาเพราะว่าการที่ลูก อาจจะล่วงเกินโดยตั้งใจบ่ตั้งใจก็ดีก็เลยอาจจะเป็นการสร้างบาปสร้างกรรมอาจจะทำให้แม่บ่พอใจในบางสิ่งบางอย่างคำอู้คำจาบางทีมันก็ล่วงเกินอย่างไปพ่องโดยที่ฮู้ตัวพ่องบ่ฮู้หัวตัวพ่องนะเนาะกะวันนี้ก็เลยอยากจะมากราบขอขมาแม่ขอให้แม่อโหสิให้ เนาะในกรรมต่างๆที่เคยล่วงเกินอิหยังกับแม่ไว้ กะขอให้แม่ได้อโหสิกรรมให้พ่องนี่นะคะจะได้มีชีวิตที่มัน
อืม
ดีขึ้น อุปสรรคปัญหาอีหยังที่มันติดๆขัดๆอีหยังที่มันบ่ได้ดังใจอีหยังที่มันบ่สมหวังในปีที่ผ่านๆมาจากนี้ไปในปี65เนี่ยก็จะได้โล่งโปร่งต่างสว่างกะมากราบขออามาขอขมาแม่ ขอแม่อโหสิกรรมให้แด่
เออ แม่ก็อโหสิกรรมให้ทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปให้มีติดขัด ให้อโหสิกรรมแล้วหลอดกันไปให้ ลุล่วง ไปให้ตลอดหอดฟังต่อไปนี้ก็ขอให้ ทำมาค้าขึ้น มีเงินมีทองมีแต่ความสุขความร่ำรวย ยศถาบรรดาศักดิ์ ขอให้มีกินมีใช้ทุกสิ่งทุกอย่างให้สมหวังให้เป็นแม่ที่ดีของลูกให้มีคู่ก็มีคู่ดีๆต่อไปนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตเข้ามา ทุกสิ่งทุกอย่างขอให้เจอเงินุล้าน10
สาธ
ล้าน100 ล้าน
<laughs> สาธุขอบคุณค่ะสาธุสมพรปากแม่เด้อแล้วก็วันดีปีใหม่นี่เอกะขอ ฮื้อเป็นเงินขวัญถุงแม่เป็นน้ำพักน้ำแรงที่ทำมานะคะ <laughs> ก็ เอาเป็นขวัญถุงเป็นขวัญถุงเอาไว้ชื่นใจเนาะคนเฒ่าบ่ได้มีรายได้อิหยังแต่มีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าแค่ตบ
อ๋อ
ก็อุ่นใจละเห็นเงิน
จ้า
เห็นตัวเลขในบัญชีก็อุ่นใจละนะคะก็อยากให้แม่มีความสุขอยากให้แม่มีสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานไปเมินๆประกันชีวิตก็มันจะใครได้นะ
จ้า จ้า
<laughs> ก็อยากให้แม่อยู่ไปเมินๆเนี่ยเนาะลูกหลานได้ทำมาหากินหิมากาขึ้นเงินทองไหลมาเทมากะแบ่งปันมาตอบแทนบุญคุณแสดงความกตัญญูจะได้ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เจริญรุ่งเรืองมีชีวิตประคับประคองอยู่กันไปเมินๆเด้อสุขภาพแข็งแรงเด้อ
จ้า สาธุขอให้ลูกชนะคนทั้งหลายเน้อสาธ
สา
ุ
ธุขอบคุณค่ะ
จ้า
<laughs> มากอดกันกำหนึ่งเอา <laughs>
นะ
นี่ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างนะคะแบบสบายๆก็แล้วกันนะคะไม่ได้แบบว่าพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะดังนั้นก็อยากจะให้ ทุกคนได้ดูเพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่างได้เป็นแนวทางนะคะหลายๆคนอาจจะทำได้ดีกว่า kru.A นะแต่ kru.A ก็คิดว่าในสิ่งที่ทำในวันนี้นะคะอย่างน้อยตัวเองก็ได้มีความสุขที่ได้ทำนะคะได้ปลดล็อกบางสิ่งบางอย่างในใจนะคะแล้วสำหรับตัวคุณแม่เองคุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจปลื้มใจ ในลูก ทำสิ่งที่ <laughs> อย่างนี้ดีๆต่อแม่
ค่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะก็คุณแม่คนที่ได้รับการกระทำที่ดีๆนะคะที่น่ารักจากลูกแบบนี้ก็คงจะดีใจอย่างตัว kru.A เองเนี่ยก็หวังว่า ในอนาคตนะคะลูกสาวจะทำแบบนี้กับเราบ้างอย่างน้อยเราทำในวันนี้ให้เขาได้ดูเป็นตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ดี นั้นดีกว่าคำสอนต่างๆนานานะคะดังนั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขในวันปีใหม่ 2565 นี้นะคะวันนี้หลายๆคนคงจะไปทำบุญเสริมดวงไหว้พระ9วัดนะคะหรือทำพิธีการต่างๆเพื่อที่จะได้เป็นเบิกโชคเบิกชัยให้กับชีวิตได้ทำอะไรดีๆได้ทำบุญทำกุศลในวันที่ 1 มกราคม 2565 วันแรกของปีค่ะเดี๋ยวเราจะไปทำบุญกันเนาะที่วัดพระแท่นใกล้ๆบ้านนี้เองค่ะนะคะไปทำสังฆทานกันด้วยเนาะไปทำสังฆทานให้คุณพ่อที่ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ทำสังฆทานให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยเนาะ
จ้า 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 จ้า
ค่ะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกคนโชคดีปีใหม่นะคะ Happy New Year ค่ะ สวัสดีค่ะ